โอ้หย่อนปุ๊บได้ปั๊บอุ้ย นี่ มาแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ โอ้โห นี่ มาแล้วค่ะ โอ้ หย่อนปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะ มาเรามาลุ้นกัน มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วได้ป่ะ ต่อแล้วต่อแล้ว อุ้ย นี่ มาแล้ว มองยากมากเลยค่ะ อุ๊ยนี่ <laughs> นึกว่าไม่อยู่ อยู่ไหมอ่ะ ปลาหมอเทศจะมาเป็นฝูงนะคะ โอ้ยอุ้ยหลุด <laughs> ต้องรีบหย่อนให้ไว หย่อนให้ไว โอ้นี่ นี่ค่ะ โอ้ยนี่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  มาแล้วค่ะ คลื่น โอ้โห นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เอาละ ดูไม่ออกเลย โอ้เริ่มเล็กลงละ <laughs> เริ่มหมดตัวหรือเปล่า ไม่เอานะคะ อุ๊ย ดู นี่ <laughs> แจ๋ว นี่ค่ะผลงานตกปลาวันนี้นะคะ นี่ ได้มาพอสมควรเลยนะคะ ใสสวยๆทั้งนั้นเลยดูค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนะชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ